สมจิตร จงจอหอเศร้าล่ามระสุมชีวิตเมียป่วยหนักถึงขั้นสั่งเสีย ต้องส่งกำลังใจให้ครอบครัวสมจิตร จงจอหอนักชกเหรียญทองโอลิมปิกเกม 2008 กันเยอะๆในตอนนี้ เมื่อล่าสุดเจ้าตัวได้ออกมาล่ามระสุมชีวิตในรายการชิงร้อยเดอะสตอรี่หลัง อุ๋ม ศศิธร ภรรยาสุดที่รักป่วยหนักโรค SLE โรคแพ้ภูมิตัวเอง หรือโรคพุ่มพวงถึงขั้นสั่งเสีย แต่สมจิตบอกว่าให้ตนเองตายดีกว่า หนักสุดในครอบครัวอยู่ๆบวมที่คางไปหาหมอบอกเป็นไทรอยด์เดือนหนึ่งตัวบวมหน้าบวมอาการหนักมาก แอดมิดเลยขาพุพองน้ำไหลมาที่เนื้อตัวเอง น้ำในร่างกายไหลจนกางเกงยีนโชกเป็นน้ำ เดินไปหาหมอ พอขึ้นเตียงเอาเท้าลงไม่ได้ปวดเหมือกระดูกอะไรบิดเข้าไปนอน 12 วัน สมจิตเล่า สรุปเป็นโรค SLE แล้วเป็นช่วงโควิดเขาก็หนักอยู่อาการหนักร่างกายดาวไปแล้วข้าว 3-4 วันไม่ได้กินเลยเข็มฉีดยาทุกอย่างระโยงระยาง เขาบอกว่าเหมือนไม่ไหวเขาเหนื่อยถ้าเขาตายไป ลูกจะอยู่ยังไงเราก็ฟูมไฟสองคนบอกว่าถ้าตายพี่ตายดีกว่าพี่ตายอุ๋มยังเลี้ยงลูกได้ ที่ผ่านมาอุ๋มเลี้ยงลูกตลอดผมทำงานนอกบ้าน คุยไปคุยมาตัดสินใจต้องสู้ด้วยกันตายไม่ได้แล้ว ในเมื่อต่างคนต่างอยากตายต้องผ่านไปให้ได้ อดทนแข็งใจสวดมนต์ร้องไห้ตรงนั้นเลยหลังจากที่สั่งเสียกัน ตอนนั้นเขาสั่งเสียเราฐานะหัวหน้าครอบครัว เราไม่มีเขาเราเดินต่อไปไม่ได้ ความอบอุ่นมันไม่เหมือนกันสู้ด้วยกำลังใจสุดท้ายการรักษาก็ดีขั้นทุกวันตัวที่บวมก็เริ่มเบาลง แต่ฟอลโล่ทุกอาทิตย์จนดีขึ้นตามลำดับ อาการตอนนี้ 80% แต่ต้องกินยาต่อไปเรื่อยๆ หลังป่วยผมมีเวลาอยู่กับเขามากขึ้นเลิกยิมเลยให้พักอยู่บ้านพักผ่อนนอน เย็นพาไปเดินออกกำลังกายปีหนึ่งดีขึ้นมีความสุขมากขึ้น